ยอดสะสม 3,000 กว่าคน หมดผลไม้ร้อนขึ้นแล้วจ้า
มาก
หมอนกับผ้าห่มใหญ่อะคือหมดไปแล้ว เราก็กำลังมาอยู่กันที่น้ำตก
ตกอะไรนะ
น้ำตกถ้ำใหญ่ <laughs> ก็ยังกินกันเรื่อยๆ
กิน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 
คิวยาวมาก ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้เอาของลงไปนะคะ ปวดตูดมาก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Walking Diary นะคะ วันนี้อยู่กับนาวแล้วก็
อาร์ตครับ
โอเคค่ะ ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่ภูกระดึงจังหวัดเลยนะคะ
เย่
นี่เป็นการขึ้นรอบที่
2ของชีวิต
<laughs> แล้วเดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าก่อนอื่นเราต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ
ใช่
โอเคตามไปดูกันเลย
ครับ
จุดแรกก็คือจะเป็นจุดที่เราไปติดต่อสอบถามเนาะตรงส่วนนี้ก็จะมีซื้อประกันคนละ10 บาทนะคะ ซึ่งเขาก็จะครอบคลุมเรื่องของที่ก็อุบัติเหตุอะไรพวกนี้ต่างๆเนาะ แล้วก็จุดที่2จะเป็นจุดที่ชำระค่าบริการกางเต็นท์นะคะ ไม่ว่าจะจองเต็นท์มาทางอุทยาน หรือว่าจะเอาเต็นท์มาเอง ทุกคนก็ต้องมาชำระตรงนี้คนละ30 บาทต่อคนต่อคืนนะคะ แต่ว่าทริปนี้เราก็แบกเต็นท์เองมาเผื่อไม่รู้ข้างบนจะมีเหลือเต็นท์ไหมถ้าเหลือเดี๋ยวก็เอาข้างบนแทนดีกว่า
ครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่มารอลูกหาบนะครับ ก็ค่าลูกหาบเนี่ยกิโลละ30 บาทนะครับขนไปแล้วก็มีค่าแท็กกระดาษเพื่อให้รู้ว่าเป็นของเราอีก5 บาทใบละ5 บาทแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นตรงที่มาชั่งน้ำหนักเนาะตอนนี้ไม่มีลูกหาบแล้ว <laughs> เพราะว่าลูกหาบขึ้นไปหมดแล้วรอบแรกคนมากันเต็ม ที่ฝากกันอยู่ตอนนี้ก็คือต้องรอลูกหาบที่ขึ้นไปแล้วก็ต้องลงมา ซึ่งมันอาจจะได้วันนี้ตอนเย็นหรือไม่ก็พรุ่งนี้เขาไม่รับประกันทำให้เราต้องแบกแบบนี้ครับ
รอบที่2ที่ต้องแบกขึ้นเองอีกแล้วจ้า แล้วปีนี้ดูของดิ รอดไหม
ไปเลยนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมที่อยู่ด้านหน้าประตูเรานะครับถ่ายข้างหน้าข้างหลังด้านข้างนะครับสุดยอดเลยครับพิชิตภูกระดึงด้วยตนเองนะครับ
สู้ค่ะ
ก็ขออภัยด้วยนะครับ
เท่าไหร่
11 โล ชึบ พอ
รอดปะ เริ่มละ9 โมงมาดูกันถึงกี่โมง เดินมาได้ประมาณ 400 เมตร
เหนื่อย
แปลงร่างแล้วจ้า ร้อนมาก
เพราะว่าแบกของหนัก
โอ้ย หนักมากจริงๆก็
เข้าใจลูกหาบเลย
<laughs> แต่ลูกหาบคนหนึ่งก็คือแบกกัน 40-50 กิโลนะทุกคน เอาล่ะ เราสู้ต่อไป เขาบอกว่าใช้เวลาเดินประมาณ 3-5 ชั่วโมงกับระยะทาง 5.5 กิโลเมตร ไปจ้ะ ไปต่อ จุดแรกแล้วจ้า ซ้ำแหก คือเหนื่อยจริง คนเขาบอกว่าอันนี้คือซ้ำวัดใจ ก็คือว่าถ้าใครจะถอดใจก็คือถอดใจตั้งแต่ซ้ำนี้เพราะว่ามันชันค่อนข้างเยอะมากนะคะ ไปชันอีกช่วงหนึ่งก็ตอนช่วงที่ก่อนจะขึ้นไปถึงหลังแปอะแต่ว่ามาขนาดนี้แล้วก็ยอมแพ้ไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะบรรยากาศของแต่ละซ้ำก็จะมีร้านขายของ จะมีห้องน้ำเนาะ ไม่ต้องกลัวอดอยากอะมาที่เนี่ย
ก็จะเห็นว่ามีขายทุกอย่างเลยนะ ทั้งไฟฉายปูนขาวเสื้อของฝาก อาหารมีครบ ก็คือถือว่าสะดวกสบายขึ้นมาแล้ว แต่ราคาก็แพงขึ้นเรื่อยๆ แพงกว่าข้างล่าง เห็นเขาบอกว่ายิ่งขึ้นไปสูงๆก็จะยิ่งแพง
แต่นี้ราคายังไม่แพงมากเนาะ เหมือนแตงโมชิ้นละ10 บาทอะไรเงี้ย ผลไม้ก็20 บาท หมวกอะไรพวกนี้100
ชิ้นละเท่านี้ก็คืออัน
ชิ้นเธอกิน
ต่อไปก็จะสบายหน่อย ก็เป็นทางลาบ เมื่อกี้ก็ขึ้นมาเยอะ ต่อไปก็ทางลาบก็ ชิวๆ
ตอนนี้ก็เดินแบบมีดนตรีในหัวใจนะครับ ลูกหาบมีเพลงมา เอาสมันเลย ไม่เหงาดิ วันนี้คนเยอะมากเพราะมันเป็นเทศกาล
เป็นไงบ้างครับ
หน้าคนละแบบกับตอนขึ้นแล้วจ้า
หน้าแดง
ร้อนมาก เหนื่อย อันนี้แวะพักระหว่างทางนะคะ เป็น อันนี้จะมาซ้ำที่3และ เอ้ย ซ้ำที่กำลังจะไปซ้ำที่4 ก็คือมีที่พักแค่ซ้ำแรก <laughs> จำผิด อีก2ซ้ำที่เหลือก็คือเหมือนกับเป็นจุดเช็คอินเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็เลยเดินต่อมาเรื่อยๆ แล้วนี่กำลังใกล้ถึงซ้ำที่4 พักแป๊บ
เย้ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ซ้ำก่อสร้าง ก่อสร้างบ้าน ก่อสร้างตึก ก่อสร้าง อะไรไม่รู้
เอียงวะ <laughs>
กินน้ำแข็งเติมพลังก่อนถ้วยละ20 บาท ก็อร่อยอะ อร่อยหมดอะ เหนื่อยก็อร่อยหมด ไม่มีอะไรไม่อร่อย
เฮ้ย เจอเพื่อนค่ะ เซฮาย น้องมิกและเปรมนะคะ
อันนี้วิดีโอเหรอพี่
ใช่แล้ว เพื่อนร่วมทางวันนี้ ซ้ำกกโดง อีก1.7 โล ถึงหลังแปค่ะ
3 ชั่วโมงอยู่เลย
ตอนนี้อยู่ที่ซัมกกโดนนะคะ แวะกินข้าวเที่ยงเรียบร้อย
นี่
วิวดีมาก แล้วก็ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นๆแล้ว หนังไม่ค่อยมีแดดใครยังชั่วหน่อย
เย้เราก็ถึงซำแคร่แล้วนะครับ เป็นซำสุดท้ายก่อนจะถึงหลังแปซึ่งก็คือยอดภูกระดึง อีก 1.3 กิโลเมตร
บันได บันได และบันได เหนื่อย ยังไม่ถึงจ้า
เรานำขึ้นเลย
เย้
เย้
ในที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงบริเวณหลังแปแล้ว
หลังแป
ตรงนั้นจะเป็นป้ายผู้พิชิต
เนี่ย ป้ายผู้พิชิต
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด 4 ชั่วโมงครึ่ง แล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็จะต้องเดินไปยังศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอีก 3 โลครึ่ง
เป็นวังกวางที่เขาเรียกว่าวังกวาง
ใช่ ก็เป็นทางลาบเฉยๆแล้ว <laughs> เมื่อกี้มีแต่บันได ก็หนักเอาการนะคะ คราวนี้สงสัยว่าต้องเอายาช่วย
ไม่อยากจะเชื่อว่าแบกกระเป๋าขึ้นมากันเอง
รอดละ
<laughs>
<laughs> ขาลงคงต้องรีบจองลูกหาบแล้ว <laughs> อย่าไปแบบอย่าหาทำค่ะ
โอเค
เอาจริงทริปเนี้ย item ที่ขาดไม่ได้อ่ะหนึ่งคือหมวก
คือกระเป๋า
โอ้กระเป๋า <laughs> เบื้องต้นคือเอามาถ้าจะมาเทศกาลนะ ขอกระเป๋าแบบ support ดีๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเผื่อแจ็คพอตแบบนี้นะคะคุณจะได้ไม่ลำบาก
แจ็คพอตแบบนี้ อ่าฮะ
แจ็คพอตแบบไร้ลูกหาบ แล้วก็ที่สำคัญคือหมวกเนาะ อันนี้มันจะมีเรื่องของที่กันแดดด้วย คือมันร้อนมากอะทุกคนไม่งั้นก็ใส่แขนยงแขนยาวอะไรมาก็ได้นะคะ ระบายอากาศดีสักหน่อย นี่ก็เป็นปลอกแขนมากัน ขายาวหน่อยก็ดี มันก็น่าจะดำ เมื่อกี้นะคะ พอเราขึ้นมาถึงที่บริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะไปทำการเช่าพวกอุปกรณ์การนอนอะไรพวกนี้แล้วเดี๋ยวราคาจะแปะไว้ให้ตามนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาใบเสร็จมายื่นเนาะที่บริเวณจุดรับเต็นท์แล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พาเราไปดูเต็นท์ของพวกเรากันค่ะ
ครับ
ตรงนี้นะคะ เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคนที่ฝากกระเป๋ามากับลูกหาบเนาะเขาก็จะมีจุดที่เป็นรับสัมภาระกันอยู่อะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยแหละ <laughs> ไอเดินออกมาตรงนี้เฉยเลยนั่นแหละ ก็คือว่าเขาจะเอาของมาวางกองรวมกันตรงนี้ แล้วก็ดูตามแท็กกระเป๋าของตัวเองนะคะเวลามาแวะชมเนาะแล้วก็นี่เดี๋ยวจะให้ดูที่รับจ่ายเต็นท์กับสัมภาระเนาะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มาติดต่อเรื่องเต็นท์แล้วก็ตรงนู้นจะมีติดต่อเรื่องสัมภาระอีกทีหนึ่งที่เป็นพวก ถุงนอนเนาะแล้วก็แผ่นรอง ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังเดินไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะคะ ที่ผาหมากดูหนาวมากตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะ พีคจ้าก็คือออกช้าไปนิดนึง ก็พระอาทิตย์มันตกไปแล้ว แต่ว่ายังเห็นมันเหมือนกับวานิลาสกายนิดๆนะคะ อันนี้ก็จะมีร้านค้าด้วยนิดหน่อยนะทุกคน ค่ะมื้อเย็นเราก็มาอยู่กันที่ร้าน
หมูกระทะ
หมูกระทะ สมาชิก ราคาชุดละเท่าไหร่
500
500
500 บาท
500นะคะ บวกกับหมูอันเนี้ยที่เสริมเข้ามา300 บาท ตอนนี้ก็มาต่อกันที่ร้านของหวานนะคะ ก็คือมีหลายร้านมาก อันนี้ก็เป็นพวกเมนู นมร้อน โกโก้ร้อน ขนมปังปิ้งแล้วก็ปาท่องโก๋ก็จะ6ตัว20เนาะ อันนี้ขนมปังปิ้งก็จะแผ่นละ20 บาท ราคาก็โอเคดีอยู่ สวัสดีค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 5:20 นนะคะ เราก็กำลังจะเดินไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่ผานกแอ่นนะคะ ซึ่งใช้เวลา เดินประมาณ 30 นาทีเนาะ
30 นาที 2 กิโล
กับระยะทาง ใช่ ก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นำทางเราไป จริงๆเขาเริ่มนำทางกันตั้งแต่ 5:00เพราะว่าจะไปช่วยดูเรื่องสัตว์ป่าอะไรพวกนี้ให้นะคะ ก็เดี๋ยวตามกันไปเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:50 นนะคะ มาถึงพอดีครึ่งชั่วโมง คนเยอะมากแล้ว เพราะนี่ก็เทศกาลอย่างว่าเนาะ มาจับจองพื้นที่ถ่ายรูปกัน แสงกำลังสวยเลย เดี๋ยวประมาณ 6:15 พระอาทิตย์จะขึ้นนะคะ หาทำเลก่อน แล้วก็ที่นี่มันจะมีพวกของกาแฟ น้ำอะไรพวกนี้ให้กินนะ ไม่ต้องกลัวถ้าจะหิว วันนี้พร้อม
พร้อมมาก รอพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเดียวครับ
ใช่
คนเยอะมาก
คนเยอะมากๆ แล้วก็ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังเริ่มจะขึ้นแล้วนะคะ มาขอเล่าของที่เมื่อคืนนะถุงนอนค่อนข้างนุ่มมากเลยแล้วก็อุ่นมากนะคะ แต่ว่าโชคร้ายก็คือเราขึ้นค่อนข้างช้าเนาะเทศกาลนี้ทุกคนต้องระวังนะคะ เพราะว่าหมอนกับผ้าห่มใหญ่อะคือหมดไปแล้วนะคะ ก็เหลือเป็นผ้าห่มเล็กแล้วก็ต้องเอาเสื้อผ้ามาหนุนเอา แต่ว่าถือว่าก็โอเคดีอยู่นะ อากาศดีที่มันไม่ได้เย็นมากเนาะอย่างเช้านี้ก็ประมาณสักตอนนี้ประมาณสัก 22 องศาแล้วแต่ตอนเช้าที่เดินมาประมาณ 16 องศา นะคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะ พระอาทิตย์กำลังเริ่มขึ้นแล้วทุกคน
นี้เราก็มาอยู่ตรงที่ลานพระแก้วนะครับ ก็เป็นลานอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับผานกแอ่นนะครับ สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ
ตอนนี้นะคะเราก็มากันที่เช่าจักรยานเนาะเพราะว่าจะเดินเป็นที่มันจะเป็นรอบใหญ่อะมันจะประมาณรวมแล้ว18 กิโลได้ก็เลยกะว่าจะเช่าจักรยานเอาแต่ว่ามาช้าไปนิดนึงคือเมื่อวานจริงๆเขาบอกว่ามันจองหมดกันตั้งแต่ตอน 4:30นะคะแล้วเราไปตอน 5 โมงก็เลยได้เป็นคิวสำรองคิวที่4เลยต้องรอคนอื่นเขาจักรยานออกไปก่อนนะว่าจะมีจักรยานเหลือไหมก็คือถ้าสมมติใครจะมาก่อนภายในช่วงเทศกาลนะแนะนำว่าถ้าขึ้นมาถึงอะให้มาจองจักรยานก่อนได้เลยไม่งั้นก็จะเป็นชะตากรรมแบบนี้นะคะคือมันเดินทางไกลแล้วก็ปวดเท้าเล็กน้อยอยู่นะตอนนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม
ทุกหน้าผาจะมีร้านขายอาหาร ยกเว้นจำศีลที่เดียวยกเว้นตรงนี้จะไม่มีร้านค้า ตั้งแต่หมากดูกจนถึงลมสักจะมีร้านค้า ส่วนข้างในจะไม่มีร้านขายอาหาร พี่ต้องเตรียมน้ำถ้าพี่ทานข้าวเช้าเสร็จปุ๊บอย่างน้อยพี่ต้องเตรียมน้ำเข้าไปข้างในเนี่ยกว่าจะออกตรงนี้ก็เหนื่อยหนึ่งอยู่พี่ต้องเตรียมน้ำไปนะครับ แล้วหน้าผาเนี่ยก็จะมีร้านขายอาหารอยู่ข้างในนี่แหละพี่อาจจะไปทานข้าวที่หน้าผาแล้วแหละ ครับ
สรุปตอนนี้เราได้จักรยานแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า <laughs> เราจะปั่น รอดหรือร่วง ตอนนี้เราก็คือจะไปรูทของเส้นน้ำตกนะครับ ก็ซึ่งเป็นเส้นที่เป็นวิวธรรมชาติที่สวยงาม แต่ไม่สามารถเอารถจักรยานเข้าไปได้ ดังนั้นเราต้องขี่ไปที่ น้ำตกถ้ำใหญ่ก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไปอีกทีหนึ่ง
ซึ่งน้ำตกมันจะปิดบ่าย 3นะคะ ถ้าจะมาก็คือให้ไปเดินน้ำตกก่อนนะคะ แล้วค่อยไปที่บริเวณอื่น เขาบอกว่าห้ามเข้าหลัง 3 โมงเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะช้าง
เพราะเธออะ <laughs> เธอออกหากิน
เพราะอะไร เพราะเรา
ไม่เกี่ยว ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาอยู่กันที่น้ำตก
ตกอะไรนะ
ถ้ำใหญ่ <laughs> ซึ่งมันจะเป็นจุดที่จอดรถจักรยานนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องเดินต่อไปยังน้ำตกต่างๆ เขาบอกว่าอาจจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงแล้ว แต่ว่าเราถ่ายรูปเยอะมากน้อยขนาดไหนนะคะ
อากาศดีมาก
อากาศเย็นๆเนาะชื้นๆแล้วค่ะ
ชุ่มชื้นสุดๆ
อันนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกจุดแรกนะคะ คิดว่าน่าจะชื่อน้ำตกถ้ำใหญ่ คือจริงๆเดินมายังไม่มีป้ายบอกทางเลยตรงนี้นี่คือลงตามคนอื่นเขามานะ <laughs> ก็มาโผล่ที่น้ำตกนี้อันแรกนะคะ สวย แต่หน้ามันจะปิดนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ไปเดินเลาะๆดูกันต่อตามริมน้ำตกเนาะว่ามันจะไปโผล่ที่น้ำตกไหนต่อนะคะมันก็จะวนเป็นวงรอบแล้วค่อยกลับไปเอาจักรยานอีกทีหนึ่ง อันนี้นะคะจากที่เราเห็นเดินระหว่างทางก็จะมีไม้ค้ำยันที่บริเวณหินผาเป็นช่วงๆนะคะ
แล้วมันเอาไว้ทำอะไรครับ
เขามีความเชื่อว่าเอาไว้ค้ำ ยันไม่ให้มันตก จริงๆก็ฟังจากคนข้างหน้ามา <laughs> ไม่รู้เองหรอก
น่าจะมี อ๋อ
ก็เดินออกจากบริเวณน้ำตกเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง ก็ไม่ได้ถ่ายรูปเยอะมากนะอันเนี้ยตอนนี้นะคะ
เหมือนสวรรณา ทุ่งหญ้าสวรรณาของภูกระดึง
คือมันเป็นบริเวณที่เราจะต้องเดินวนไปยังบริเวณที่เราจอดจักรยานไว้ซึ่งระยะทางอะประมาณสัก 2.4 2.5 กิโลอะข้าวก็คือแขวนไว้กับรถอะตอนนี้ก็เที่ยงกว่า <laughs> ก็คือหิวรู้สึกพลาดเล็กน้อยนะคะ เรามาแวะกินข้าวกันเรียบร้อยแล้วค่ะข้อสำคัญก็คืออันนี้คือเราซื้อข้าวมาจากตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ซึ่งเป็นไอเดียที่คิดว่าดีอยู่เพราะว่า
ดีอยู่เพราะว่าที่นี่ก็คนเต็มเลย ร้านค้าร้านอาหารส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณผาเนาะ ข้างในรอบในเนี่ยทางเดินรอบในจะไม่มีร้านค้าเลย ดังนั้นคนส่วนใหญ่เวลาจะมากินข้าวก็ต้องออกมาข้างนอกครับ
จริงๆผาเนี้ยดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ ไม่ได้เป็นผาที่แบบเป็นไฮไลท์ชมวิวอะไรอย่างนี้เท่าไหร่ ถ้าผาชมวิวจริงๆพระอาทิตย์ตกเขาจะไปกันที่
ผาหล่มสักแล้วก็ผาเหยียบเมฆ
ใช่ผาลมสักอันนี้จะฮิตมากนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปดูกันต่อว่าเป็นยังไงบ้าง
สวยสวยสวย แต่แม่งจัดแก้มไม่ออก
มันต้องเป็นบ้านเกิดของแมลงวันแน่เลยแล้วมันก็มาทักทายเรา
แล้วก็ปั่นจักรยานกันมาถึงสระอโนดาตแล้วนะคะ อยู่ข้างหลังพวกเรานั่นเองคายบึงไหม
อ๋อ ก็คือบึง
บึง <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องปั่นจักรยานนะคะข้ามทางน้ำอันนี้ไปเพื่อไปยังผาเหยียบเมฆกันต่อนะคะ
อ่า
อันนี้ความเชื่อเรื่องอะไรคะ
ถ้าเราตั้งได้เกิน10ชั้นน่ะเราจะเป็น คนที่มีสมาธิสูงที่สุดในโลก
อันนี้คือใครบอกมา <laughs> ตอนนี้นะคะ ต่อจากสระอโนดาตเราก็ปั่นมา2 กิโลครึ่งเนาะมาถึงที่บริเวณผาเหยียบเมฆนะคะ ก่อนที่เราจะปั่นไปผาลมสักต่อเนาะอันนี้ก็คือแวะดูบรรยากาศกันก่อนว่าจะดูพระอาทิตย์ตกที่ผาไหนกันดีผานี้จะเป็นลานค่อนข้างกว้างนะคะ ตอนนี้ยังคนไม่ค่อยเยอะเนาะแล้วก็บรรยากาศถือว่าดูดีอยู่นะคะ ก็มาถึงผาสุดท้ายของเรากันแล้วก็คือผาลมสักนะคะ จริงๆคือแวะแทบทุกผาแล้วก็คือหาของกินแทบทุกผาเนาะ อันนี้บรรยากาศก็จะคึกคืนนิดนึงมีร้านขายของเยอะแยะมากมายเพราะเป็นผาไฮไลท์ที่คนชอบมาดูพระอาทิตย์ตกกัน ก็ยังกินกันเรื่อยๆ
กิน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 
กินอย่างจริงจัง อันนี้ข้างหลังก็คือเป็นคิวต่อแถวถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปมูลฮิตบริเวณตรงหน้าผา คิวยาวมาก คนมาเยอะมาก
สรุปตอนนี้เรามาอยู่กันที่ผาแดงนะครับปั่นมาเพื่อจะมาดูพระอาทิตย์ตก
ผิดแผนนิดหน่อยนะครับ
แต่ความเป็นจริงก็คือ
พระอาทิตย์อยู่นู่นแต่เมฆมันบังเนาะ
อยู่จัง
นี่นะคะ
จริงๆวิวเหมือนกันเลยนะ
นี่พระอาทิตย์อยู่ตรงนั้น
แต่ผานี้คนน่าจะไม่แวะเพราะมันเล็ก
ไม่แต่ผ่าน
ถือซะว่าเราพาทุกคนมาชมครบทุกผากันเลยทีเดียวนะคะทริปนี้ใครอยากรู้ว่าแต่ละผาเป็นยังไงก็คือดูได้ที่นี่ที่เดียวนะคะคงไม่มีใครมาแบบนี้อีกแล้ว <laughs> ถือเป็นข้อดีเนาะเอาล่ะเดี๋ยวปั่นกลับอีก8 กิโล ไปยังที่พักเมื่อยก้นทำใจแป๊บ
อันนี้อาบน้ำอย่างรวดเร็ว
ผลของการขี่จักรยานของพวกเรานะคะกลับมาใช้เวลาทั้งหมดประมาณ54 นาทีจากผาลม รวมดูพระอาทิตย์ตกถึงตอน6 โมงเดี๋ยวคงรีบไปอาบน้ำกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกินข้าวกันต่ออีกทีนึง
มั้ง
กินข้าวอีกแล้วเหรอ
ไม่กินละ
กินของหวาน
กินของหวานก็ได้กินของหวาน โอเคค่ะ
แล้วบอกว่า
สรุปว่าค่ำคืนนี้นะคะ พวกเราก็มาจบกันแค่ร้านของหวานกินแค่ชานมนั่นแหละเพราะว่า ข้าวส้มตำกินมาจัดหนักจัดเต็มแล้วก็เลยไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะคะแล้วก็รอคิวอาบน้ำไปค่อนข้างนานก็เลยเลิกกินดีกว่า เดี๋ยวขอลาคืนนี้กันไปด้วยนะตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่ว่าวันลงจะเป็นยังไงบ้าง ไปติดต่อจองลูกหาบวันนี้ไว้ตั้งแต่เช้าเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาสัมภาระไปวางได้ชัวร์แล้วตอนนี้ไม่ต้องแบกลงเอง
อืม
คิดว่านะ โอเค bye bye good night ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 3 ของพวกเรากันแล้วนะคะ ก็คือวันที่จะกลับนั่นเอง ใครที่จะมาช่วงเทศกาลนะคะ แล้วต้องการที่จะเอาลูกหาบลงไปนะทุกคน เขามาต่อแถวกันตั้งแต่ <laughs> ก่อน 6 โมงแล้วจ้า ก็คือนี่ก็คือตื่น 6 โมง ไม่รู้เรื่องอะไรเลย มาถึงก็คือเจอคนต่อแถวสัมภาระเยอะมากแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้เลยจุดแรกคือที่ต้องมาติดต่อก็คือเป็นจุดรับจ่ายเต็นท์นะคะ จุดนี้ ซึ่งจุดนี้เราก็จะต้องมาซื้อแท็กกระเป๋าใบละ 5 บาทเหมือนเดิมเหมือนตอนขาขึ้นมา ถ้าสมมติใครได้มาตอนแรกอะเนาะ แล้วก็จากนั้นก็คือไปเก็บสัมภาระให้เรียบร้อยแล้วก็มาต่อแถวนะคะ เพื่อที่จะรอชั่งน้ำหนักของ แล้วก็ให้ลูกหาบเอาของลงไป ถ้าใครมาช้าถึงแม้ว่าคุณจะซื้อแท็กไว้แล้วหรือจะจองไว้แต่เมื่อคืนก็ไม่ได้การันตีว่าคุณจะได้เอาของลงไปนะคะ แต่ว่าอันนี้พวกเราก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีสัมภาระ <laughs> เข็ดแล้วจะขาขึ้นนะคะก็เรียบร้อย เดี๋ยวไปกินข้าวกัน แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง วันนี้เราจะลงไปข้างล่างนะคะ โดยการที่ปั่นจักรยานไปที่บริเวณหลังแปเนาะ ที่ขามาเราเดินทางลาดมาอีก 3.5 กิโลเมตรอะราคา 60 บาทนะคะ ไปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย หิวแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ไหวแล้ว ปวดตูดมาก นั่งลงไม่ได้แล้ว ไม่สามารถปั่นขึ้นเนินได้แล้วนะคะ ณ จุดนี้คิดว่าน่าจะเดินกลับไปหลังแปดีกว่าจักรยาน เจอเช่ามาทำไมวะเนี่ย 60 บาทอะทุกคน ไกลกว่าอีกโล2เนี่ย นี่นะคะ ปั่นจักรยานลงมาถึงแล้วนะคะ ก็ต้องมาต่อคิวลง
คนเยอะมากวันนี้ต้องต่อคิว
คนเยอะมาก เย้ ทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงข้างล่างแล้วนะคะ เหนื่อยมาก คือปวดเท้ามาก
เหนื่อยสภาพ
ใช้เวลาไปทั้งหมดจาก 9:30 ถึงนี่เที่ยง 2 ชั่วโมงครึ่ง แต่ว่าขาลงจะติดคนตอนเดินลงนิดนึง คือเมื่อยมาก เหนื่อยไม่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนอีก2คนก่อน แล้วเดี๋ยวก็ไปกินข้าว ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ติดตามชมพวกเรามาจนจบนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ตามข้างล่างนี้นะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับ The Walking Diary ในทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย